คดีความที่มีการฟ้องร้อง
อุ้ยต้องตอบยังไงอะ
หมอดูชื่อดัง หมอดูชื่อดังท่านหนึ่ง
เอาก็พี่นุ่นตอบได้อะ
อะไรตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็ให้ทนายแก้วค่ะทนายแก้วเป็นคนดูแลค่ะแล้วก็จริงๆก็เพิ่งมี
ค่ะ
ไปที่ศาลมาแต่ว่าก็ให้ตัวแทนฝั่งนุ่นไปนุ่นไม่ได้ไปเองนุ่นไม่ได้ว่างด้วยค่ะแต่ว่าคือทางศาลก็เห็นว่าทางอัยการก็อยากจะให้ลองไกล่เกลี่ยกันดูก่อนแล้วค่อยจะมีการสืบพยานหรืออะไรค่อยว่ากันอะไรเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
อาจจะต้องรอดูเพราะว่านัดอีกทีอาจเหมือนจะมกราเลยค่ะอาจจะ timing อาจจะค่อยๆค่อนข้างยาว
มีการได้เจอกับคู่กรณีอะไรบ้างไหม
ไม่เจอค่ะไม่ได้เจอ
พี่นุ่นมีข้อเรียกร้องไหมคะในการไกล่เกลี่ยว่าเรา
ยังไม่ทราบเลย <laughs> ยังไม่ทราบเลยค่ะก็เพิ่งจะทราบเมื่อวานว่าจะต้อง ก็มีความเห็นว่าอยากจะทางศาลอยากอัยการอยากให้ลองไกล่เกลี่ยดูก่อน
ในส่วนของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพี่นุ่นเองมีอะไรบ้างไหม
ค่ะ คือนุ่นว่ามันก็เป็นเรื่องของชื่อเสียงแหละอะไรเงี้ยที่ทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็คือตามข่าวก็คือไม่จริงเลย
ครับ
ที่มีการกล่าวอ้างเลย
เอาไว้เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของ
แล้วส่วนตัวพี่นุ่นแบบโกรธกับเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหน ความรู้สึก
คือต้องบอกว่า part ที่ดีต่อกันเนี่ยมีอยู่เยอะ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นคนที่น่ารักน่ารักกับนุ่นกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะมันมีเรื่องราวดีๆเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
รอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะทุกคนมันก็เหมือนทำอะไรอาจจะมีหลาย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 ส่วนเลยค่ะแต่ว่าอาจจะต้องให้ทางนั้น
พี่นุ่นในความที่มันมีดีอยู่เยอะพี่นุ่นรู้สึกผิดหวัง
ให้เราเป็น
เป็นเรื่องปกติค่ะแต่ว่าก็ปล่อยให้เป็นเรื่อง
ปล่อยไปเลย
พี่นุ่น
ไม่รู้จะตอบอะไรอะ
ปล่อยไปเลยของ
พี่นุ่นมีบทเรียนจากเรื่องนี้ไหมครับ ที่ได้รับที่เราได้รับ
ก็ยังชอบดูดวงอยู่นะคะ
เออ
ค่ะ
ก็คือยืนยันว่า
ก็ยังไปต่อ
คือเอางี้
สำหรับ
คนไทยเนอะ
ค่ะ
คนไทยเป็นคนชอบ
เช็ค
ความสบายใจ
เช็ค
คือจริงๆอ่ะความสบายใจของแต่ละคนมันอยู่ที
ที่เราเนี่ย่แหละ
แค่ไหน
ค่ะ
ส่วนตัวนุ่นเองเนี่ยคือบางครั้งดูมันมีทั้งจริงและไม่จริงเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นการที่เราดู หลายๆ ครั้งหรือหลายๆที่
ค่ะ
มันก็ทำให้เรา learning ว่ามันไม่ได้เป็นจริงทั้งหมด เพราะส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าถ้านุ่นอยากรู้ว่าด้วยตัวเองนุ่นจะชอบไปยกช้างที่องค์พระปฐมเจดีย์
อ๋อ
อย่าไปกันเยอะเดี๋ยวต้องรอ
อ่า
คือเวลามีคำถามอะไรที่อยากทราบอะไรเงี้ย เพราะตัวเราจะไม่โกหกตัวเอง
ค่ะ
อันนี้เป็นทริคของนุ่นนุ่นจะไป
แล้วรอบนี้ได้ไปยกช้าง
ได้ไปยกหรือยัง
ได้
เดี๋ยวเราคิด
แบบว่า
รอบไหน
แล้ว
มันพ้นคดี
รอบไหน
อ๋อไม่ได้ยก
ไหมอะไร
ไม่ได้ยก
เรื่องนี้ค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของงานมากกว่าค่ะขอให้ปังๆค่ะ
อันนี้คือเคล็ดลับพี่นุ่นเลย
อันนี้
ใช่แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยเพราะว่าบางครั้งมันก็อาจจะอยู่ได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งอะไรเงี้ยคนไทยอะเนอะ
ทุกวันนี้ยังเชื่อใน ศาสตร์หมอดูอะไรยังไงไหมคะ
การ
คือ มันก็เป็นแค่พื้นฐานอะ
อ๋อการ
อ๋อปาดผมค่ะ
มาเช
ขอบคุณค่ะ
ไม่กล้าจับ
คือนุ่นก็ไม่ได้อยากให้ทุกๆคนงมงาย เพราะตัวนุ่นเองเนี่ยถึงนุ่นจะมีโอกาสได้เช็คบ้างเช็คดวงบ้างแต่นุ่นก็ไม่ได้งมงาย แล้วก็เชื่อว่าคนทุกคนก็คงไม่ได้มีดวงเหมือนกันทั้งหมด สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ความพยายาม แล้วก็การเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ตัวนุ่นเองถ้านุ่นพึ่งดวงอย่างเดียวนุ่นก็ คงทำอะไรไม่ได้ เช่นนุ่นมีโอกาสได้ไปจีน ถ้านุ่นไม่ไปเรียนเต้นไม่ไปเรียนภาษา นุ่นก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราอย่าปล่อยให้ทุกอย่างอ่ะมันไปตามดวงอย่างเดียวอ่ะคือเราต้องทำด้วย แล้วก็ถ้าเราไม่ หัน หน้าเข้ามา ทำงานต่างๆเนี่ยค่ะมันก็ไม่ได้ค่ะ